ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับแชมป์โลก 2 รุ่น 2 กติกานะครับโพสต์ Facebook ให้กำลังใจน้องชายอย่างรถถังจิตเมืองนนท์นะครับที่ตกตาชั่งเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวท กระเด็นนะครับ ซุปเปอร์เล็กบอกว่าไม่สุดจริงไม่มีคำว่ายอมสำหรับน้องชายคนนี้สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งคู่ก็ถือว่าเคยชกกันมาแล้วก็สนิทสนมกันเป็นอย่างดีนะครับก็คงจะเข้าใจหัวอกนักมวยด้วยกันนั่นแหละนะครับถึงโพสต์ให้กำลังใจแบบนี้ เอาเป็นว่า สรุปคือรถถังตกตาชั่งเข็มขัดกระเด็น แต่ยังได้ชกอยู่นะครับชกเหมือนเดิมกติกามวยไทย 5 ยกนะครับพิกัด 135.5 ปอนด์นะครับซึ่งถ้าเกิดรถถังชนะแชมป์จะว่าง แต่ถ้าเกิดจาคอบสมิธชนะก็จะเป็นแชมป์คนใหม่ ก็เป็นกติกานี้ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับเอาเป็นว่ายืนยันตามนี้ วันเสาร์นี้ก็ติดตามเชียร์เหมือนเดิมสำหรับรถถังจิตเมืองนนท์เจอกับจาคอบสมิธนะครับ